นี้ก็จะมีเรื่องมาพูดเรื่องคำสอน ศาสนาของเราสอนซึ่งการไม่กลับมาเกิด ก็สอนให้คนไม่เวียนว่ายตายเกิด กลับมาทุกข์ยากทุกข์เข็ญ พลัดพรากก็ทุกข์ เจ็บก็ทุกข์ ป่วยก็ทุกข์ เกิดก็ทุกข์ ตายก็ทุกข์ แล้วศาสนาของคุณเนี่ยอยากเป็นใหญ่ในโลกนี้ ศาสนาคุณสอนอย่างไรล่ะ สอนให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ศาสนาของคุณไม่ต้องห่วงหรอกว่าคุณจะไม่ได้เป็นใหญ่ เดี๋ยวศาสนาของเราก็ค่อยๆ หายไป หายไป เพราะศาสนาของเราเนี่ย เขาไปในแดนที่ไม่กลับมาเกิดอีก ซึ่งเป็นคำสอนที่ศาสนาของคุณเนี่ย ไม่สามารถสัมผัสและไม่สามารถก้าวเข้าไปถึงได้ ไม่สั่งสอนจิตอบรมจิตของคุณให้เข้าไปถึงได้ คุณไม่ต้องห่วง ศาสนาคุณได้เป็นใหญ่แน่ ศาสนาคุณได้เป็นใหญ่ในโลกนี้แน่ เพราะศาสนาของเราจะไปสู่อีกแดน ยกจิตไปสู่อีกแดนหนึ่ง ซึ่งที่เป็นจิตที่ไปสู่ความเป็นอิสระแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ไม่กลับมาทุกข์อีก ก็ขอดีใจด้วยที่ศาสนาคุณจะได้เป็นใหญ่ในโลก ก็ขออนุโมทนากับความเป็นใหญ่ของศาสนาคุณ คุณไม่ต้องพยายามทำทุกวิถีทางหรอก คุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวศาสนาคุณก็ได้เป็นใหญ่ในโลกนี้เอง ศาสนาของเราเดี๋ยวก็ค่อยๆ หายไป ค่อยๆ หายไป เพราะศาสนาเราไม่ยึดในอัตตาตัวตนของความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลก มีแต่ปล่อยวางแล้วก็ไม่ยึดเหนี่ยวเอาอะไรไปสู่ดินแดนที่ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็ดีใจด้วย สำหรับที่คุณอยากจะเป็นใหญ่ในโลกก็คุณได้เป็นแน่ แต่คุณไม่ต้องดิ้นรนมากอะ ไม่ต้องดิ้นรนที่ว่าจะพยายามทำลายศาสนาอื่นเพื่อช่วงชิงเอาความเป็นใหญ่ในศาสนาคุณในโลก ทางด้านรุกรามเขาทุกวิถีทาง ทำลายเขาทุกวิถีทาง เข้ามาเป็นใหญ่ในการเมืองบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มาร่างกฎหมายทำลายศาสนาคนอื่นเขา ไม่ต้องไปทำหรอก คุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวศาสนาของเราก็ค่อยๆ หายไป คุณไม่ต้องห่วงอะ คุณพยายามสอนศาสนาคุณให้เวียนว่ายตายเกิดต่อไป ศาสนาของเราสอนไม่ให้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด เอาละ ขอให้โชคดี